สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
มาค่ะมาดื่มกาแฟกับน้องกับป๊าป๊านะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ ก็ พากันมาชงกาแฟแล้วก็กินขนมปังตอนเช้าค่ะ น้องพอใจก็ได้ซีเรียลนะคะวันนี้ เฮ้ยวันอาทิตย์เน่ ไอ้ปองที่
What?
I say Sunday.
Sunday, not Sunday.
น้องนึกว่าวันนี้ โทษทีค่ะ น้องนึกว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ น้องก็เลยบอกป๊าป๊าว่า เดี๋ยวฉันจะทำใหม่ จะอัดคลิปใหม่นะคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้วันพฤหัสค่ะ เป็นวันหยุดของประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือเป็นวันสำคัญทาง พระพุทธไม่ใช่พระพุทธโอ๊ยวันนี้เป็นอะไร ทางศาสนานะคะ น้องพอใจก็หยุดค่ะ2 วันป๊าป๊าที่ทำงานก็หยุดค่ะ หยุดพฤหัสศุกร์ ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ยาวเลย หลังจากป๊าป๊า ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะคะ กินกันเสร็จเรียบร้อยน้องก็จะได้ไปตัดผมให้ป๊าป๊าค่ะ เพราะผมยาวแล้วค่ะ
For this by your time.
ป๊าป๊าเอาสมุดมาจดนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าสั่งครีมให้น้องค่ะ เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะ แพลนว่า จะไปซื้อครีมที่ช็อป กับโฟมล้างหน้า ก็เลยได้แค่โฟมล้างหน้านะคะ เพราะว่าโฟมล้างหน้ามันหมดเกลี้ยงแล้ว แต่ว่าครีมมันก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ป๊าป๊าก็เลยว่าแบบ เดี๋ยวจะสั่งทางออนไลน์นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราสั่งออนไลน์มันถูกกว่ากัน แล้วเราก็ได้หลายกล่องด้วยนะคะ วันนี้ป๊าป๊าก็เลยมานั่งเช็คนะคะ ว่าแบบ ถ้าเกิดเราไปซื้อในช็อปนะคะ ทั้งครีมแล้วก็ครีมทาใต้ตา แล้วก็ครีมเช้า ครีมเย็นนะคะ มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 1,500 กว่าโครนนะคะ ถ้าเกิดซื้อออนไลน์เราช็อปออนไลน์มันก็จะถูกกว่ากันนะคะ แบบราคาถูกลงมาประมาณ 400 กว่านะคะ
30%.
ประมาณ 30% นะคะ มันก็โอเคนะคะ ดีกว่าเราจะเสียเงินเพิ่มตรงนั้น เราก็ได้แบบครีมเพิ่มไปอีกนะคะ ป๊าป๊าก็เลยวันนี้ป๊าป๊าก็เลยนั่งสั่งครีมให้น้อง เพราะว่าก่อนที่เราจะกลับไทย ก่อนที่น้องจะกลับไทยน้องก็แบบอยากจะมีครีมใช้ก่อนกลับอะไรเงี้ยค่ะ น้องจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะทุกคน น้องตก โอ๊ย วันนี้เป็นอะไร จูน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 สมองจ้าจูนสมอง น้องตกใจราคาตั๋วเครื่องบินมากเลยค่ะทุกคน น้องก็อยากจะมาเล่ามาแชร์นะคะ ราคาตั๋วเครื่องบินที่น้องจะกลับไทย รอบนี้นะคะ กับน้องพอใจ ค่าตั๋วแพงกว่ากลับไทยรอบแรก3คนพ่อแม่ลูกค่ะทุกคน ราคาแบบ double เลยค่ะ ราคาแบบ เหมือนเรานั่ง business class เลยนะคะ
Sugar god. Sugar smakar gott.
เดี๋ยว
Smakar gott. Mm.
สมองก็
Jättestor.
เดี๋ยว ป้าป้าก็ลงไปซื้อขนมปังด้านล่างตึกเนี้ยนะคะ เขาทำใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ
Det blåser mycket ute. Det blåser mycket ute.
เยอะ
Mycket vind.
มิกวิน
Mycket vind.
วินดึก
Mm. Vind.
เยอะ วันนี้ลมแรงนะคะข้างนอก แต่ก็มีแดดอยู่นะคะ ดื่มกาแฟเสร็จนะคะ น้องก็จะไปตัดผมให้ป๊าป๊าเพราะว่าผมยาวแล้ว หลังจากนั้นป๊าป๊าก็ จะออกไปทำธุระที่บ้านลูกชายนะคะ ก็จะไปดูว่าเพราะว่าเขาสร้างอู่ซ่อมรถใหม่นะคะ เขาก็อยากให้พ่อเขาเห็น ป๊าป๊าก็จะไปแล้วก็หลังจากกลับมาจากบ้านลูกชายนะคะ เราก็จะออกไปช้อปปิ้งกันค่ะ ไปซื้อของขวัญให้น้องพอใจนะคะ วันเสาร์ที่แล้วค่ะ plan ว่าจะซื้อแล้วทีนี้คนเยอะมากๆ คนเยอะแล้วทีนี้ป๊าป๊าเป็นคนที่ แพ้กลิ่นน้ำหอมค่ะ ถ้าเกิดคนเยอะๆเดินเบียดเสียดกัน คือเขาจะเวียนหัว แล้วก็ถ้าเกิดกลิ่นน้ำหอมปะทะกันอ่ะ คือป๊าป๊า จะแพ้นะคะ แล้วก็หายใจไม่สะดวก เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราไปเออร์บูนะคะ ที่ไปเที่ยวไปเยี่ยมแม่ป๊าป๊านะคะ แล้วก็ไปพักกันที่โรงแรม แล้วทีนี้ระหว่างทางเดินนะคะ ก็คือว่าเดินสวนกันกับแขกที่พักในโรงแรมนะคะ คนหนึ่งเขาใช้น้ำหอมแบบขนาดน้องเป็นผู้หญิงน้องชอบน้ำหอมใช่ไหมคะ น้องก็ยังรู้สึกว่าแบบกลิ่นมันแรงจริงๆป๊าป๊าแบบ รีบเดินกลับมาที่ห้องนะคะ ก็คือว่าเราลงไปกินข้าวเช้ากันค่ะ ก็คือพอกินข้าวเช้าเสร็จกลับมาขึ้นห้องป๊าป๊าแบบว่าหน้าซีดอ้วก แล้วก็แบบแสดงอาการให้เห็นชัดเจนว่าเขาแพ้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> นั่นแหละ หลังจากนั้นนะคะ น้องเวลาจะใช้น้ำหอมน้องก็ใช้ฉีดแค่แบบฉีดนิดหน่อย แค่ตรงใต้ท้องแขนแล้วก็ลูบๆๆนิดหน่อย คือแต่ก่อนน้องจะเอาสเปรย์แบบว่าเอาน้ำหอมอะฉีดตามตัวเลย ตอนนี้พอรู้ว่าป๊าป๊าแพ้นะคะ ก็ไม่ใช้อีกเลยนะคะ ไม่ใช้เยอะเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะเล่าเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินให้ฟังนะคะ ว่าตั๋วเครื่องบินนะคะแพงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคา double เลยนะคะ ป๊าป๊าก็พยายามเลือกแล้วนะคะ ว่าแบบไหนมันประหยัดสุด มันก็มีอยู่นะคะ ก็แบบเหมือนประหยัดสุดก็อยู่ที่ประมาณ 1,600 แต่ว่ามันต้องไปต่อเครื่องอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าป๊าป๊าก็ไม่อยากให้เราไปต่อเครื่อง เพราะว่าน้องกับน้องพอใจ2คนต่อเครื่องโอเค ถ้ารอประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงอะ3ชั่วโมงมันก็ยังโอเค แต่นี่ไปต่อเครื่องแต่ว่า มันต้องรอประมาณ13ชั่วโมง14ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือป๊าป๊าแกก็กังวลไงคะว่า น้องพอใจจะอยู่ยังไงมันจะน่าเบื่อไหม เพราะว่า <laughs> นึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวเวียดนามนะคะป๊าป๊าแบบว่า ไอ้จองตั๋วเครื่องบินนะคะบุ๊กวันที่ผิด มันก็เลยได้มีปัญหาเรื่องตอนขากลับนะคะ วันไปอะบุ๊กถูก แต่วันกลับอะบุ๊กผิด มันก็เลยได้รอเป็นวันป๊าป๊าเขาก็นึกถึงความรู้สึกตรงนั้นแบบว่า การที่รออยู่ที่สนามบินอะนานๆมันน่าเบื่อนะ มันไม่มีอะไรจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สงสารลูกด้วยว่าจะไปรอยังไงนะคะ ดังนั้นเราก็เลยพยายาม search ดูนะคะจำแต่ละวันแต่ละวัน ตอนแรกก็ plan ว่า จะกลับประมาณวันที่28วันที่28ไอ้มิถุนา ก็เลยแบบว่าแบบค่าตั๋วเครื่องบินอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่า 2คนแม่ลูกนะคะ 20,000 กว่าโครน แล้วทีนี้ก็เลยแบบดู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 ไปนะคะ ก็มาเจอของสายการบินไทยนะคะ แต่ว่าสายการบินไทยเหมือนกันเที่ยวบินเหมือนกัน แต่ว่ามันก็คนละบริษัทที่เขาขาย แต่ละไอเอเจนซี่ที่เขาขายนะคะ ราคามันก็ไม่เท่ากัน เราก็เลยมาได้อีกบริษัทหนึ่งนะคะ มันก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาซื้อค่าเก้าอี้อีกนะคะ 2คนแม่ลูกนะคะ ตัวละ 229 โครน นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต้องมาซื้อรายย่อยอีกอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ทำไมกลับไทยครั้งนี้ค่าตั๋วเครื่องบินมันแพงหูฉี่แบบนี้นะคะ แต่ทำไงได้นะคะ มันจำเป็นต้องกลับ เพราะว่าน้องพอใจก็ปิดเทอมวันที่10ค่ะ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยบุ๊กซื้อตั๋วเครื่องบินให้นะคะ เป็นวันที่15 มิถุนายนค่ะ เพราะว่าน้องก็อยากอยู่ตัดดอกไม้ก่อนนิดนึงนะคะ ก็ยังดีได้มีโอกาสได้ไปตัดดอกไม้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ หาตังค่าขนมให้ลูกนะคะ ตอนที่กลับเมืองไทย โอ้ เห็นราคาตั๋วเครื่องบินแล้วแบบจุกเลยค่ะ เพราะว่า อย่างที่รู้ใช่ไหมคะ ก็คือว่าแม่น้องไม่สบาย น้องก็อยากกลับไปดูแลท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า นะถ้า เราดูในช่วงระหว่างระยะวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ป๊าป๊าบุ๊กให้เนี่ย ก็คือแบบว่าดูแล้วแบบว่ามันถูกแล้วของสายการบินไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องก็ เดินทางกลับไทยวันที่15 มิถุนายน แล้วก็กลับมาที่ประเทศสวีเดนนะคะ วันที่10สิงหาคมค่ะ ก็พอดีน้องพอใจเปิดเทอม แต่ว่าก็เปิดเทอมวันแรกนะคะ วันที่10 แต่ว่า ก็จะให้น้องพอใจไปวันที่12นะคะ ก็จะลาครูนะคะ 2 วัน เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ว่าเห็นใจเห็นราคาตั๋วเครื่องบินแล้วก็ตกใจนะคะ เพราะว่า น้องก็แม่ไม่สบายใช่ไหมคะ น้องก็ไม่ได้แพลนแค่ว่าจะกลับครั้งนี้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิด แม่ป่วยหนักหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย น้องก็คงต้องได้กลับอีกอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เลยแบบว่านะ อยากมานั่งเล่านั่งแชร์นั่งระบายความรู้สึกด้วยนะคะ ว่าแบบปีนี้เป็นปีชงของน้องจริงๆค่ะ เป็นปีที่แบบว่า เป็นปีที่มีแต่ปัญหาให้คิดให้เครียดอะไรเงี้ย ให้กังวลอะไรเงี้ยค่ะ เป็นปีที่ใช้เงินจริงๆเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะ มันทำให้น้องนึกย้อนเนาะว่าถ้าเกิดเราไม่วางแผน ไม่วางแผนไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ เรื่องการเงิน น้องมานั่งคิดนะว่าถ้าเกิดน้องเจอปัญหาเหมือนปีเนี้ยที่น้องเจอ น้องคงช็อกแล้วก็คงแบบไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะนะคะ เพราะว่านะแม่ไม่สบายมันก็จำเป็นต้องได้กลับใช่ไหมคะ ก่อนหน้านั้นที่เรากลับไทยในช่วงเดือน ช่วงก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ เราก็กลับมาแล้ว ก็คือว่าป๊าป๊าก็มองว่าเรายังไม่ได้กลับไทยสักทีในช่วงเดือน เดือนมีนาค่ะ ที่เรากลับอะค่ะ ก็คือว่า2-3 ปีแล้วเราไม่ได้กลับไทยป๊าป๊าก็อยากพากลับไปเยี่ยมแม่ พาน้องพอใจกลับ แล้วทีนี้พอแม่เราป่วยอีก เราก็จำเป็นต้องได้กลับอีก นี่ก็เป็นครั้งที่2 แล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นอีก มันก็ต้องมีครั้งที่3 คือพูดง่ายๆว่าแบบเหมือนน้องไม่ต้องคิดว่าต้องใช้เงินอะไรเลยค่ะ คิดแค่ว่าเตรียมเงินไว้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยแค่นั้นน่ะนะคะ คือแบบ บางทีแบบมันนึกน้อยใจนะคะ ว่าทำไมตั๋วเครื่องบินมันแพงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำไงได้นะคะ มันจำเป็น น้องก็คิดแค่ว่าแบบถ้าเกิดเราคิดพะวงห่วงแต่เรื่องเงินมากเกินไป มันก็ไม่ไหวนะคะ น้องก็คิดแค่ว่าอ่ะไม่ตายก็หาใหม่ มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ ไม่รู้จะพูดยังไงปลอบใจตัวเองใช่ไหมคะ เพราะว่ามันหมดเยอะ ได้แต่พูดว่าอ่ะไม่ตายหาใหม่ ก็ภาวนาขอแค่ว่าอย่าให้เราตายนะคะอะไรเงี้ย ตายไม่ได้ป่วยไม่ได้ เจ็บไม่ได้ ขนาดไม่สบายนะคะ ที่น้องบอกว่าเมื่อ3-4 วันที่แล้วที่น้องไม่สบายค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเหนื่อยๆแล้วก็หอบอยู่นะคะ น้องก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องพูดเบอร์เบอร์กลับกันไปกลับกันมาเป็นเพราะอาการ ป่วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่า พอเป็นไข้เสร็จใช่ไหมคะ ก็มาต่อด้วยแบบ เป็นประจำเดือน ก็ปวดท้องนะคะ ก็ปวดท้องป้าว่าเธออาการดีขึ้นหรือยัง ฉันจะตอบเธอยังไง โอเค ฉันหายป่วยจากการ ปวดเนื้อตามตัว แล้วก็ปวดหัว ฉันดีขึ้นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฉันมาปวดท้อง ป๊าป๊าเขาก็บอกแบบเป็นศัพท์คำหนึ่งของภาษาสวีเดนนะคะ น้องก็จำไม่ได้ ถ้าบ้านเราก็คือแบบว่า ผีซ้ำด้ามพลอยใช่ไหมคะ หรือว่าหนีเสือปะจระเข้อะไรประมาณเนี้ย ออกจากอันนึงตำอันนึงสินะจ๊ะ
I have meeting on Monday, or they want to have meeting on Monday.
เนี่ยแหละค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่งในต่างแดนนะคะ สิ่งที่ทุกข์ใจและเศร้าใจที่สุดก็คือความคิดถึงเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ บางทีน้องมานั่งคิดเนาะ ใครบอกว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วมีบุญ น้องก็พูดกันกับพี่สาวที่ ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ที่อยู่อเมริกา พี่เขาบอกว่า เนี่ยไอ้ ผู้ใดว่าไอ้ได้ผัวฝรั่งโชคดี คิดเบิ่งดีๆเด้อ เพราะมันเจ้าของโชคดีเด้ อะไรจ้ะ น้องมานั่งคิดมามันก็จริงอย่างพี่เขาว่าจริงๆนะคะ เนาะเป็นเมียฝรั่ง เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนที่พี่เขาพูดนะ พี่เขาก็แบบว่าพี่น้องกันเนาะก็พูดกันเธอลองคิดดูนะคุณนายอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าเราจะชอบพูดกันแบบว่า แบบเหมือนประมาณว่าแบบ มันก็แล้วแต่เคสใครเคสมันนะคะ <laughs> มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกกันยังไงอะไรเงี้ยนะ เรียกให้ตัวเองแบบว่า <laughs> ไม่ลำบาก เนี่ยไอ้เธอก็คิดดูดีๆนะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่าแบบเป็นเมียฝรั่งอะ ถ้าเกิดพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคนยืมเงินได้ เขาก็ว่าเราดี ถ้าคนยืมเงินไม่ได้ ก็หาว่าเรากระจอก มีขี้เหนียว เป็นคน แบบ ลืมเพื่อนลืมฝูง ลืมญาติพี่น้อง ก็คือแบบว่าได้ผัวฝรั่งขี้นก ถ้าเกิดสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตก็หาว่าขี้อวด ก็คือถ้าไม่สร้างเลยก็บอกว่าเมียฝรั่งจน ถ้าใช้ของแบรนด์เนมหน่อยก็แบบว่าอวดรวย <laughs> คือลองคิดดูดีๆนะเธอ ใครบอกว่าเมียฝรั่งโชคดี เมียฝรั่งอะโชคร้ายนะ เมียฝรั่งไม่มีบุญนะเนี่ย ทำอะไรก็ไม่เคยถูกในสายตาคนอื่น <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็หาว่าขี้เกียจใช่ไหมคะ <laughs> ออกไปทำงานก็หาว่าผัวไม่เลี้ยง ชีวิตลำบาก น่าดูสิคะ ใครบอกว่าเมียฝรั่งโชคดี <laughs> เมียใครบอกเมียฝรั่งมีบุญใช่ไหมคะ มานั่งคิดแบบ คิดเล่นๆ คิดแบบตลกนะคะ มันก็จริงอย่างที่เขาว่าจริงเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาเมาส์มอยตอนดื่มกาแฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องจะ พาไปช้อปปิ้งที่แวร่าอีกรอบค่ะ พาไปเดินซื้อของขวัญวันเกิดให้น้องพอใจนะคะ แล้วก็ไปหาเตรียมของด้วยนะคะ ว่าเพื่อที่ว่าจะเตรียมจัดงานวันเกิดให้น้องพอใจในวันเสาร์เนี่ยค่ะ แล้วก็จะไปจัดร่วมกันกับเพื่อนนะคะ ที่บ้านเพื่อน เพราะว่าบ้านเขามันใหญ่นะคะ มันปาร์ตี้รวมหมู่ได้อะไรเงี้ย มันมีข้างหลังเราก็จะทำบาร์บีคิวกินกันนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ